สวัสดีครับ วันนี้ผมกับไอเบิร์ดเบิร์ด จะมาทำบัตเตอร์เค้ก ผมได้เจียว เอ้ย ผมได้ เอ่อ เตรียมหน้าไว้แล้ว ไอ้ น้ำตาลทรายกับน้ำได้เคี่ยวให้มันเป็นสีน้ำตาลแล้ว มาดูหน้ามัน เชื้อ เออโอ้อ่าโอเค แค่นี้แหละจะไปดูมาก แล้วก็ส่วนผสมก็มีขนมปัง ฟาร์มเฮาส์อือ ฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์เนี่ย เหลืองๆเลย บูดบูดหรือเปล่า บูดหรือเปล่าไม่รู้ สองแผ่น แต่ว่าเขาใช้สี่แผ่น แต่ผมก็ใส่สี่แผ่นตามเขาแหละ ก็ฉีกฉีกกันไป สี่แผ่น ก็ฉีกขยำไปเลย ขยำมันลงไป ในนี้ นี่เครื่องปั่น ขยำมันลงไปในเครื่องปั่นนี่ นะ แล้วก็ ไข่ไก่ จะเสียของหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้ห่า หนึ่งฟองตอกไปแล้ว หนึ่งฟองตอกไปแล้ว สองฟอง ตอกไปแล้ว สามฟองตอกไปแล้ว สี่ฟองตอกไปแล้ว แล้วก็ นม ใส่ ใส่ไปเลย ให้หมดกระป๋องไปเลย จะเสียของหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมก็ไม่ แต่กินได้ครับ แล้วก็นมข้นหวาน แล้วก็นมข้นหวาน เป่าเลย อืม อืม แล้วเราก็ปิดฝาเครื่องปั่น โชเดะ ใส่ให้มันลงล็อก แล้วเราก็มาปั่นกัน จากเบอร์หนึ่งก่อน เฮ้ย ความจริงผมน่าจะตั้งไฟไว้ก่อนนะ ผมก็ลืมไป ติดเตาแก๊ส ตั้งไฟให้น้ำมันเดือดก่อนนะความจริงแล้ว โอ้ย ฝ่าน้ำจะเดือด เราก็ พอเราปั่นปั่นปั่นให้มันละเอียด น่าจะพอแล้วล่ะ ชุบ เราก็รอน้ำมันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะเท แล้วก็เอาอันนี้ วางลงไป ในนี้ แล้วก็ อันนี้เทลงไป ในที่ผมเตรียมไว้แล้วก็คือไอ้พิมพ์ที่ว่า เอา น้ำตาลมาละลายกับน้ำไปแล้ว เพื่อเป็นหน้ามัน นี้ผมก็จะเทลงไป เทลงไปแล้วครับ ปื๊ด แม่งก็เดี๋ยวก็นึ่งนกกินแม่งเลย แล้วเราก็เอาฝามาปิดนะครับ แล้วก็รอเวลาที่มันสุกเราจะมาดูหน้าตามันเป็นยังไง ครับผม เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวมาดูหน้าตาเค้กของผม อ่านี่ ใกล้แล้วใกล้สุกแล้วมาใกล้ๆ อืมนี่เห็นไหม เดี๋ยวรออีกสัก เออ สองสามนาทีก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ ไว้ จะบอกดูอ่ะ เรามาดูกัน จึ๊บ โอ้ ดูกันนะครับว่าเค้กมันจะใช้ได้หรือเปล่า
ทำไมเรามองไม่มองไม่เห็นนี่นี่วะ ต้องขึ้นใช่ไหม ทำไมเรามองไม่เห็นเค้กเราเลยวะ ต้องถ่ายแบบขนาดไหนอะ ทำไมเราถ่ายมองไม่เห็นเค้กเลยวะ เห็นไหม
จะพูดทำไมวะ กูถามว่ามันจะพูด มันเอาใหม่ไม่ได้อะ มันต้องเอาเลยแล้วล่ะ มึงจะพูดทำไม ไม่เป็นไรหรอกธรรมชาติดี ความจริงก็ต้องทิ้งให้ไว้เย็นก่อนนะเนี่ย แต่ ใจร้อน ใจร้อนเย้ย เป็นไงเล่าไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็พอได้ เดี๋ยวไปลองชิมดูดิ มันไม่ ไม่ฟู ใช้ขนมปังผิดด้วยวะ ยังไง ลองดู ลองอ่ะ สุดยอด หวานสุดยอด
ลองชิมมึงดิ
อืม อร่อย อืม ให้ก็ชิมมั้ง เป็นไง
สุดยอดยอด
จบคลิปเพียงแค่นี้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะมาทำให้ดูใหม่ สวัสดีครับ